สวัสดีครับ สวัสดีกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ทางร้าน M4 บีบีกันจังหวัดลำปางนะครับ ผมนะช่างยนต์นะครับ แล้วก็ตากล้องวันนี้เป็นช่างเต๋านะครับ เราจะมาทำรีวิว วิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน จากศูนย์หลังเป็น dot RMR ตอนนี้เราได้เตรียม dot RMR ไว้แล้วนะครับ เป็น dot บนสามารถวางบนศูนย์หลังนะครับ มันจะมีเมาส์แถมมาในกล่องตาม รูปหน้ากล่องนี้นะครับ แต่ปืนพระเอกวันนี้เราจะใช้เป็นตัว Glock 17 นะครับ Type B ก็คือตัว Gen 4 หรือว่า Gen 4 ตัวนี้มีออเดอร์เข้ามานะครับ มีออเดอร์เข้ามาให้ทางร้านปรับแต่งนะครับ แต่ว่า เราจะต้องมาทำรีวิวไว้ให้เพื่อนๆ หลายๆท่านดูก่อนนะครับ เพราะว่ามีคนถามมาว่ามันใส่ยังไง แล้วก็วันนั้นเราได้ทำรู้สึกว่าผมทำไปเป็นปืน AW ตัวแต่งนะครับ แต่ว่าตัวเดิมๆ บางคนก็เอ๊ะ มันจะเหมือนกันกับตัว AW ไหมนะครับ ซึ่งวันนี้เราขอเป็น original นะครับ original ของ Glock เลยก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟกันนะครับ อันนี้ใหม่แกะกล่องนะครับ จากโรงงานมาอย่างนี้เลยนะครับ Glock 17นะครับ Gen 4นะครับ ลายคลิปมือลายตัวใหม่นะครับ อันนี้ให้ดูตัวปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่เป็นซิลิโคนจากโรงงานมานะครับ นี่แกะกล่องมาก็อย่างนี้เลยนะครับ มันอย่างนี้เลย นะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง อันนี้เป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังเดิมนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังรูปตัว U นะครับ โอเคนะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีหนึ่งปืนหนึ่ง magazine นะครับ magazine แล้วก็ มีกิ๊บหลังให้2ชิ้นนะครับสำหรับอย่างนี้ สำหรับคนมือเล็กมือใหญ่นะครับ สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เห็นไหมครับ มันก็จะทำให้เราจับได้กว้างขึ้นนะครับ ถ้ามันยังแคบอยู่ก็ มันต้องใส่เฮียตัวนะครับ นี่นะ โอเคเนาะอันนี้คร่าวๆปืน ผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ มาเราจะมาทำรีวิวตัว นี้กันนะครับ ออเดอร์ก็คือมีให้ใส่ปืนแล้วก็ dot นะครับ แล้วก็ติด เก็บเสียงนะครับ ตัว นี้นะครับเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์นี้เป็น จริงๆตัว อะแดปเตอร์เนี่ยมันมีตัวถูกก็มีนะครับ ที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตัวอลูมิเนียมเกลียวมันจะ บางนะฮะเวลาเราขันเข้าขันออกไปบ่อยเนี่ยตัวเกลียวมันจะเสียง่ายไอ้ตัวนี้เราสั่งทำพิเศษนะครับ ที่ร้านก็ให้ทางโรงงาน CNC เขาทำเฉพาะเป็นเกลียว V มา แล้วคอช่วงตรงนี้จะกว้างปกติที่ของเขาทำขายมาตรงช่วงตรงคอตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ2มิลแต่นี่ผมให้เขาเว้นไว้ที่6มิลนะครับ เพราะว่าถ้าไปใส่กับตัวปืน 1911 เนี่ยไม่มีปัญหา ตัวที่มาจากตัวที่เขาทำขายนะครับ แต่ว่าตัวที่เราสั่งทำเนี่ย ถ้าเป็นตัวของที่ผมทำเนี่ย เวลาเราใส่เข้ามาปุ๊บนี่นะครับ ขออนุญาตหมุนก่อนนะฮะ ตรงนี้ นะ เวลาดึงมาในคอตรงนี้เวลาใส่เก็บเสียงมันจะดึงทำให้ อะไรผมใส่ให้ดูดีกว่าเนาะ เราต้อง present ตรงนี้นิดนึงนะครับมันมี ระยะของมันอยู่ ที่เราเคยเอาตัว อันนี้คือตัวที่เราสั่งทำเวลาเราขึ้นคลังเห็นไหมครับนี่ครับมันจะชนตรงนี้พอดีเลยนะครับเห็นไหมฮะ เวลาจังหวะที่เรายิงนะครับมันจะไม่มีติดขัดนะครับมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมฮะ มันจะมีช่องว่างอยู่ ถ้าเป็นตัวที่ตรงคอตรงนี้มันสั้นเวลาเรายิงปุ๊บตัวเก็บเสียงมันจะชนกับตัว guide rod ล่าง ทำให้สไลด์ไม่สุดปืนมีปัญหาดังนั้นไอตัวนี้ที่ช่างยนต์เอามารีวิววันนี้ก็คือตัว เก็บเสียงนะครับ silencer แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เนี่ย เป็นงานเหล็ก CNC แต่หลักๆวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ติด ตัว dot นี้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปดูวิธีถอดกันนะครับ ต้องใช้เล็บนิดนึงนะครับขึ้นคันลังไว้นะครับแล้วก็ดึง กดสลักด้านซ้ายและขวานะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผมจะกดลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็ กดลงลึกๆนะฮะแล้วก็ดึงคันลังถอยหลังแล้วก็สไลด์ออก นะครับอย่างนี้ รายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่นตัวชุดยิงของตัวลำกล้องอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ มีการปรับ hop up อยู่ตรงนี้นะครับ ดันไปให้ลำกล้องนี่เหินดันมาด้านหลังนี่ก็คือมุดนะครับลองกลับไปดูรีวิวที่ผมทำไว้ตัวเต็มๆในช่อง YouTube นี้ได้นะครับ แต่งานหลักวันนี้ก็คือ แนะนำวิธีการ ใส่ dot นะครับโอเคเข้าเรื่องเลยนะครับเอา guide rod ออกก่อนนะ เอาลำกล้องออก นะครับ เตรียมไขควงแฉกไว้นะฮะ คลายตัวนี้นะครับโอเคหัวไขควงมันใหญ่ไปเนาะ ขออนุญาตนะครับ มา โอเคนะครับคลายน็อต ตัวนี้ออกนะครับ น็อตตัวนี้มันจะร้อยนะครับร้อยตัวโครงสูบด้านหลังนะครับ ไปถึงตัว ศูนย์หลังนะครับ อันนี้พอน็อตออกปุ๊บ เราก็เคาะนะครับเคาะ เบาๆนะครับมันก็จะเลื่อนนะครับเริ่มเลื่อนออกมาแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ค่อยขยับขยับเอาโครงสูบ ชุดนี้เขาเรียกว่าโครงลูกสูบนะครับ พอถอดออกมาก็จะมีตัวสปริงนะครับสปริงที่อยู่บนหลักสันสูบนี้หนึ่งตัวแล้วก็จะมีตัวขอล้างปลอก แบบหลอกนะครับเดี๋ยวผมมาสอนวิธีประกอบนะครับโอเคนะ โอเคนี้พอได้นี้ปุ๊บเราก็ถอดนะครับ กดออก พอเรากดตัวศูนย์หลังออกนะครับ เราก็จะได้ตัวสไลด์เพียวๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอเค เราถอดดอทออกนะครับ เราเปิดกล่องดอทออกมานะครับ โอเคนี่คือกล่องดอทนะครับ แล้วก็นี่คือ เมาส์นะครับรางเมาส์นะครับ ชุดประแจขันล็อกแล้วก็ประแจตั้งนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งดอทเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงเนาะ นี่เป็นผ้าเช็ดนะครับแล้วก็ถ่านหนึ่งก้อนนะครับถ่านขนาด เป็น2032นะครับ ถ่านเหรียญ5นี่เองนะครับเรียกกันง่ายๆมีแค่นี้นะครับในกล่องสวยมากนะครับ โอเคมา เขาจะบอกเลยว่าเมาส์ของก๊อกนะครับก็คือเป็นตัวใส่ดอท อันนี้ตัวดอทมันจะมียางครอบกันฝุ่นมาให้นะครับ แต่ก็จะเป็นดอท RMR หน้าแดงนะครับ ดอท RMR หน้าแดง ตัวนี้เป็นปรับ เห็นไหม left right นะครับซ้ายขวาตัวนี้เป็น up down สูงต่ำคือจุดที่มันอยู่ข้างในเนี้ยเวลาเราเล็งนะครับมันก็จะขึ้นลงซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะฮะ ตัวเมื่อกี้ผมค้างไว้ก็คือตัวนี้ ชุด3ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ เอาไว้ปรับดอทตัวนี้นะครับ เอาไว้หมุนนี่นะฮะไว้หมุน ครับแล้วก็ตัวนี้ใช้คลายน็อตตัวนี้ รางนี้เป็นรางที่คาตินี่20 มิลนะครับเราสามารถเอาไปวางบนปืนยาวก็ได้นะครับติดปืนยาวหรือติดปืน ที่มันมีรางเสริมมาแต่ตัวก๊อกเนี่ยผมจะเอามาวางตัวไอเนี่ยผมจะเอามาวางตรงศูนย์รางอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่มันสูงไปดังนั้นเราก็ต้องใส่ ผมแกะละนะครับเมาส์ นี่ครับเราก็จะได้น็อตอยู่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเมาส์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประกบตรงนี้ นี่พอดีเป๊ะเลยนะครับมันจะใส่ก๊อก17 18 19นะครับแล้วก็23 26นะครับ34 35ได้หมดนะครับตัวนี้เป็นของกล็อกโดยตรงเลยทุกรุ่นก็ทุกรุ่นเนาะเพราะมันใช้สูตรหนังเดียวกันมาเรามาใส่กันนะครับก็คือ เราเล็งก่อนนะเอานี่มาใส่ตรงนี้ปั๊บมาแต่จริงๆเราต้องประกอบตัวดอทก่อนโทษทีมาทางนี้ ใช้ตัวประแจที่เขาแถมมาเนี่ยนะครับ คลายตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะให้เราหกเหลี่ยมตรงนี้ น็อตชุดนี้เราจะต้องถอดออกไปเลยนะครับเราไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากันกลัวหายแล้วก็เอามาจับคู่กันนี้เราไม่ได้ใช้รางนี้ละนะฮะแต่ถ้าในเมื่อที่เมื่อไหร่เราอยากจะใช้ดอทตัวนี้มาติดกับพวกปืน M4 หรือปืนที่มันมีรางนะครับเราก็ สามารถถอดกลับมาใส่ได้นี่คือตัวดอทที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่ฐานนะครับ เขาบอกว่าตัวขั้วลบลงนะครับ อันขั้วที่มีตัวหนังสือนี่คือบวกนะครับขั้วลบก็คือขั้วนี้เอาขั้วลบลงใส่ลงไป แต่ต้องใส่ขอบทางนี้ก่อนนะครับโอเค เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะ ตัวนี้คือยางนะครับ ยางที่เขาวางลงขอบนี้มันเป็นยางโอลิงนะครับเวลาเราประกบและขันน็อตแน่นๆเนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นว่ากันความชื้นกันน้ำเข้านะครับ โอเคครับพอเอาตัว รางนี้มาใส่นะครับขาจับเมาส์มาใส่ กดลงไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อน โอเคดอทออกนะครับดอทมานะฮะ เห็นไหมดอทสีแดงขึ้นนะครับปกติดี เรามาประกอบลงศูนย์หลังกันนะครับพอใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บฐานมานะ วางลง ก็เป็นลักษณะนี้เลย โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้น็อตเป็น รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวสั้นนี้นะครับ ตัวสั้นนี้ ก็มันให้ชุดประแจหกเหลี่ยมแบบประกอบแบบเบ็ดเสร็จเสร็จสรรพในตัวเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือชุดดอทมาแล้วนะครับต่อมาเราประกอบชุด ลูกสูบนะครับ ชุดลูกสูบโครงสูบทุกอย่างนะครับเป็นปกติดีหมดแล้วก็มาวางลงตำแหน่งของเขานะครับอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยวนะลูกโครงสูบศูนย์หลังเราไม่ได้ใช้โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมหานี่ครับไปไหนละขอล้างปอกนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะหลุดออกมาด้วย ใส่เข้าไป กลับด้านนะครับกลับด้าน อันนี้มันทำมาหลอกนะครับทำมาหลอก
ทำให้เหมือนจริง
ใช่คล้ายๆ ของจริงมันก็ถอด ของจริงมันก็ถอดออกได้อย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่เมื่อกี้ถูกละ นานๆทำทีนะครับ เพราะปกติปืนวีที่แทบจะไม่ได้ถอดมาเลยนะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ชอบหลุดดีนักนะครับ จาระบีแปะเลยนะครับไม่ต้องไปไหนนี่จาระบีปาดไว้ มันจะได้ไม่ต้องล่วงไปไหนนะครับแล้วก็ สามารถเอาจาระบีลูบๆตรงโอลิงหลังลูกสูบนี้ได้นะครับถ้าไหนๆก็ถอดละ ผมใช้จระบีขาวนะครับตัวนี้เป็นจระบีจาก นี่เลย รูบี้ตลับใหญ่อย่างนี้นะครับ ขาวไหมล่ะ ไอ้ฝานี้ก็ระวังมันหลุดนะครับแปะๆได้นะครับเนี่ยฝาหลังของ โค้งสูบนะครับ โอเค เอาอีกแล้ว หลุดไม่เลยพี่น้อง ก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ให้เพื่อนๆเห็น แบบ คล้ายๆแบบ360องศาเห็นทุกมุมเลยโอเคไม่หลุดแล้วนะ ค่อยๆวางเข้ามานะครับ มันจะฟิตนิดนึงนะครับ เห็นไหมเข้าละ แล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่าลูกสูบมันดีดกลับได้ไหม เป็นจระบีนะโอเค เช็คกลับลูกสูบดีดกลับได้ปกติดีนะเข้าคือสปริงเข้าตำแหน่ง เรียบร้อยนะครับก็เอา นี่เลยวาง แล้วก็ร้อยน็อตนะครับ เมื่อกี้น็อตศูนย์หลังเดิมจะเป็นตัวนี้ ครับมีรอยเนาะ ใช้กับตัวนี้คู่ศูนย์หลังเดิมนะครับ แต่รู้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเราต้องใช้น็อตตัวนี้นะครับ อันนี้คือเขาให้มาในชุดของเขาหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นน็อตไม่ถึงไม่ถึง
ใช่ตัวยาว
ตัวยาว โอเค ไอตัวนี้นี่ผมเคยขันแบบพูดตรงๆว่าเคยขันน็อตขามาแล้วนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับอย่าใช้แรงเยอะอันนี้อย่างเงี้ยอยู่แล้ว โอเค เรียบร้อย สวยงามนะครับ ป่ะเรามาประกอบกัน ก็เอาตัวลำกล้องใส่ก่อนนะครับ ผมกำลังฉีดซิลิโคนนะครับ โอเคใส่ลำกล้อง
แค่หลัก
ใส่เรา ดูที่เข้าตำแหน่งยัง โอเคเข้าตำแหน่งแล้วนะครับ เรียบร้อย
ฉีดได้ทุกส่วนตัวปืนนะครับ
แต่อย่าฉีดเข้าไปในดอทเยอะนะครับ เดี๋ยวเลนมันจะไม่สวยนะครับ โอเค สวยงามไหมครับนี่เลย ครับ ตามนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอได้ครับ สามารถ inbox มาถามรายละเอียด ของเซตนี้ได้นะครับ ขออนุญาตไม่พูดเรื่องราคาไว้นะเพราะว่ามันมีผลต่อช่อง YouTube ของที่ร้านอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดพูดเรื่องราคามากๆเอาเป็นออกแนวขายมากๆนี่เดี๋ยว เพจจะโดนปิดนะครับช่องก็จะโดนปิดด้วยนะครับแต่ว่าในช่องนี้เราจะมาทำเป็นรีวิวคล้ายๆกับสอนซ่อมสอนแต่งสอนเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับบางคนที่เป็นมือใหม่อย่างนี้นะครับไม่กล้าทำไม่กล้าแต่งนะ ไม่กล้าทำไม่กล้าแต่งก็ถ้าได้ดูผลงานของทางที่ร้านก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วถูกใจ โอเคนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันจะมีแต่งใส่ อะแดปเตอร์ด้วยแต่ว่าผมจะใส่ยาง O-ring นะครับตรงอะแดปเตอร์ที่เราทำมานะครับ O-ring นี้จะเป็น O-ring กันคลายนะครับ เราก็จะใส่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวใส่ด้านหลังนะครับ ยาง O-ring นี้จะ ใส่ นี่ครับจะใส่มาเพื่อ อย่างนี้ครับ คือปกติถ้ายิงไปเนี่ยมันจะคลายตัวออกได้เพราะมันมีการกระแทกวิ่งกระแทกนะครับ อย่างที่เราใส่ O-ring มานี่ก็ นี่ครับมันก็จะทำให้คล้ายๆกับแหวนสปริงอ่ะแหวนสปริงอ่ะ
แน่นขึ้น
แน่นขึ้น โอเคครับ เรียบร้อยครับ
นี่คือชุดเต็มเลย
ใช่ครับนี่คือชุดเต็ม เสร็จแล้วนะครับผมมีตามนี้เลยครับ เว้นไว้สักพักนี้ไม่ใช่อะไรนะให้เพื่อนๆได้แคปหน้าจอนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็จะสามารถแคปหน้าจอได้ 17 Gen 4สวยสวยเอาเรื่องเนาะ แล้วก็เป็นทีมงานนะครับของช่างนะครับที่นั่งทำงานซ่อมงานแต่งงานมูอย่างนี้นะครับก็ ทำกันทุกคืนนะครับโอเคนี่ถือว่าหอมปากหอมคอเนาะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เทสแล้วก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ แต่ ทีนี้คลิปนี้เราทำได้ก็แต่เพียงว่า มาแนะนำวิธีการประกอบตัวชุด RMR ก็แล้วกันนะครับ โอเคผมช่างยนต์บีกันลำปางนะครับก็ต้องขอตัว จบคลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรดีๆมา แนะนำเพื่อนๆมาสอนซ่อมสอนแต่งอะไรยังไงฝากเพื่อนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ